ตอนนี้เราอยู่บนรถ Mercedes-EQS500 4MATIC นั่นเองครับ ก่อนหน้านี้เนี่ยเราได้ไปทดสอบแล้วก็เรียนรู้สมรรถนะเขาของการขับขี่ EQS 500 ในสนามช้าง International แล้วนะครับ วันนี้เราจะมาบอกถึง feeling การขับขี่แล้วก็การใช้ชีวิตประจำวันของเขาว่าเป็นอย่างไรนะครับผม นี่ sizing พวงมาลัยนะครับการผิวสัมผัสคือดีแล้วค่อนข้างออกแนว firm เน้นไปทางแบบนุ่มนวลมีให้เห็นแต่ texture ที่เราสัมผัสเขาเนี่ยออกแนวเหมือนจะสปอร์ตครับผมนี่เห็นปะผิวสัมผัสคือมันเนียนเนียนมากๆเลยครับ แต่ว่ามันก็มีการเจาะรูระบายอากาศอะไรพวกนี้นะครับพวงมาลัย 5 ก้านตามสไตล์ Mercedes เป็นรุ่นใหม่นะครับหรือ Mercedes EQ รุ่นใหม่นั่นเอง ก็จะเป็น sizing หน้าตาแบบนี้เลยนะครับ การใช้งานเนี่ยอาจจะต้องเรียนรู้กับเขาสักนิดสักหน่อยนะครับ เพราะว่า ผมบอกหลาย ๆ คนไปอยู่เหมือนกันว่าการใช้งานเนี่ย ถ้าการปรับเสียงขึ้นลงอะไรพวกนี้เนี่ยมันไม่ค่อยยากสักเท่าไหร่ครับ แต่ถ้า เมื่อไหร่เราได้มีการแบบเปลี่ยนหน้าจอตอนนี้ผมตั้งเป็นดูหน้าจอตัว Distronic อยู่นะครับ ก็คือระบบช่วยขับขี่ของ ผู้ขับขี่นั่นเองครับ เรากดปุ่ม Home แล้วเราอยากจะเลื่อนไปทางซ้ายซ้ายไม่เป็นไรครับ ขวา เห็นไหมเลื่อนขวาอยู่ดีมันขึ้นเด้งไปข้างบนเฉยเลยครับ เนี่ยแหละ การใช้งานมันก็อาจจะยากสักนิดสักหน่อยนะครับ เพราะว่าผมค่อนข้างใช้กันกับตัว Touchpad รุ่นเก่าอ่ะ จะค่อนข้างที่จะ ชอบมากกว่าแล้วมันสั่งการง่ายและไวมากๆครับ แต่นี้เนี่ยมันชอบแบบเป๋อะเป๋นิดๆหน่อยๆนะครับ คันนี้ก็มีหน้าต่างของตัวการออกแบบดีไซน์หน้าจอเรือนไมล์เนี่ยค่อนข้างหลากหลายครับ ไม่ว่าจะเป็นเรียบง่ายนะครับ กดลงไปปึ้ง ก็จะค่อนข้าง clean ครับธีมอะไรคือจะเปลี่ยนไปเลยแบบนี้นะครับ แล้วก็ถ้าเป็นตัวสปอร์ตครับ ธีมก็เปลี่ยนนะครับผมก็จะเน้นไปทางแบบว่าดูเร้าใจดูแบบดูซิ่งๆหน่อยนะครับผมส่วนถ้าเรากดคลาสสิกครับคลาสสิกก็เนี่ยเลื่อนไปคลาสสิกก็จะเป็นเหมือนกันกับ รถยนต์สันดาปนะครับ ที่มีหน้าจอเรือนไมล์กับตัวรอบความเร็วอะไรพวกนี้นะครับ แต่ผม ชอบดูตัว Distronic มากกว่าอีกอันนึงก็คือตัว หน้าต่างที่เป็นเหมือนกันกับตัวจอกลางนี้นะครับ แต่ว่ามันจะมาอยู่ตรงนี้เอง เพื่อนๆ คือตอนนี้เนี่ยมันดีอย่างหนึ่งครับ ผมใช้การส่ง map ของ Google Map ครับ เข้ากันกับตัวแอปของ Mercedes Me แล้วมันก็จะโชว์แบบนี้นะครับ คือจะโชว์ทั้งหน้าจอตรงนี้ โชว์หน้าจอตรงนี้ โชว์หน้าจอบน Head Up Display ครับ แล้วก็จะมีลูกศร รวมทั้งเขาจะขึ้นตัว Opted View ครับ ที่จะมีการบอกว่าถึงแยกข้างหน้านะ คุณต้องเลี้ยวซ้ายหรือเลี้ยวขวา เจอทางแยกต้องยังไง คุณต้องโค้งยังไง คือเขาบอกทั้งหมดเลยนะ แล้วทำงานได้ดีทั้งกลางวันและกลางคืนนะครับ อันนี้คือเป็นอะไรที่ เพื่อนๆอาจจะชินกับการใช้ Google Map แต่ผมแนะนำว่ามันส่งผ่านกันอย่างนี้ได้นะ ก็คือให้มันไปเด้งบนแอป Mercedes Me นั่นเองครับ แล้วก็เพื่อนๆก็จะได้เห็นหลักการทำงานของเขาโดยละเอียดแบบนี้เลยนะครับ คือชอบอะ ขึ้นทางหน้าจอ Head Up Display บอกว่าคุณต้องตรง คุณต้องเจอแยกไหน เลี้ยวไหน โค้งไหนนะครับผมอีกกี่ร้อยเมตรจะถึง คือ ละเอียดจริงๆนะครับผม แต่เวลาผมขับจริงๆ ผมจะใช้ตัวที่เป็นระบบ Distronic ดูกับคันข้างหน้า แล้วก็ผมเปิด Adaptive Cruise Control นะครับขับตามไปนั่นเองครับ กดปึ้ง เพราะว่าผมกด Reset ไว้อยู่แล้ว แต่ที่จริงอ่ะ เพื่อนๆมาอันแรกอ่ะ กด Cancel ก่อน เพื่อนๆขับมาอยู่นะตอนนี้ความเร็ว 80 กว่าใช่ไหมเพื่อนๆกดเซตปึ้ง ระบบก็ทำงานแล้วนะครับ แต่ที่จริงเนี่ยตัวระบบนะครับเขา อันดับแรกเลยเนี่ยมักจะเซตไว้ทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นตัว Lane Keep นะครับผมระบบช่วยขับขี่ต่างๆ การแปรผันการข้างหน้า คือจะเซตไว้ทุกอย่าง แต่บางคนก็อาจจะไม่ชอบการ control หรือว่าการหักเข้าพวงมาลัยให้อยู่กลางเลนของ Mercedes ก็มีนะ แต่ว่าผมต้องบอกว่าการทำงานของ Mercedes เนี่ยค่อนข้างฉลาดและใช้ได้ผลมากๆครับ คือบางทีเนี่ยโค้งมันอาจจะเยอะ ตัวระบบ มันก็อาจจะพึ่งไม่ได้ 100% ก็ตาม แต่เราสามารถใช้พวงมาลัยเนี่ย control เขาเบาๆครับ เขาก็จะไปตามโค้งให้เราได้อย่างง่ายดายนั่นเองครับ นี่แหละ โอเค แล้วพอถ้าสมมติว่าพวกเพื่อนๆไม่อยากที่จะใช้ตัวล็อกเลนครับ ให้เพื่อนๆเลื่อนลงมาหน้าต่างตรงนี้ปุ๊บ แล้วกดรูปรถครับ หรือจะกดรูปรถที่ตรงนี้ก็ได้นะครับเดี๋ยวผมกดออกก่อน เลื่อนกลับเข้าไปครับปึ้ง กดรูปที่เป็นรูปรถครับ นี่มันก็จะเข้าหน้าต่างนี้นะครับ แล้วก็มันจะเป็น2ตัวล่างนี้ครับ ก็คือระบบเตือนขับในเลนกับระบบช่วยบังคับเลี้ยวนั่นเองครับ อันนี้ถ้าไม่ชอบก็ปิดทิ้งไปได้เนาะ โอเค แต่ผมชอบอ่ะ <laughs> ผมก็เลยเปิดทำการใช้งานของเขาอยู่ตลอดเวลานะครับ ให้เขาช่วยขับขี่ช่วย Adaptive แล้วมันจะ ทำให้เราผ่อนคลายไม่เมื่อยล้านะครับผม ส่วนอีกจุดหนึ่งที่ผมชอบมากๆเลยของ Mercedes EQ นั่นเองครับ ก็คือเจ้าแป้น Paddle Shift ตรงนี้ครับ แป้น Paddle Shift ของเขาเนี่ยทำหน้าที่เหมือนคล้ายๆกับการ Regenerate ครับ มันคล้ายๆกับ One Pedal คล้ายๆกันเลยครับ การปรับหน่วงของคันเร่งจะคล้ายๆกันเลย แต่ถึงกระนั้นนะ ถ้าเราไม่ได้เปิดอยู่ในโหมด Adaptive ครับ ผมกดยกเลิกก่อน เพื่อนๆจะรู้สึกได้เลยว่าตัวรถมีการเบรกครับ ตัวรถมีการชะลอ มันจะมีด้วยกันทั้งหมดอยู่ D หลายรูปแบบมากๆครับ อันดับแรกเลยก็คือจะเป็นขึ้นสัญลักษณ์ D ธรรมดาตรงหน้าจอ ถ้าเราดันบวกครับ ก็คือ D บวกจะไม่มีการคืนพลังงาน ก็คือตัวรถเนี่ยมันจะ flow ครับ มันจะไม่มีการหน่วงของคันเร่งให้เพื่อนๆได้รู้สึกเลย แต่ถ้าสมมติเพื่อนๆดันอีกทีหนึ่งจะเป็น D Auto ครับ อันนี้มันก็จะมีการคิดวิเคราะห์ให้ แล้วก็ทำการแปรผันกับคันข้างหน้าให้ แต่ผมต้องบอกงี้ครับ ตัวรถเนี่ยเขาก็ยังคงทำงานแปรผัน แล้วก็อิงเรื่องระบบความปลอดภัยกับคันข้างหน้าอยู่ตลอดเวลานะครับ เดี๋ยวผมลองขับออโต้แล้วขับเข้าไปใกล้คันข้างหน้าแล้วจะดูซิเขาจะเบรกไหมนะฮะ นี่ ผมปล่อย นี่ ตัวรถครับเขามีการชะลอแล้วขึ้นโลโก้ใน Head Up Display ครับว่าตัวรถเนี่ยมันมีการยกเท้านะ มีการแบบ regen นะอะไรอย่างนี้บอกหมดเลยนะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆเริ่มถนัดแล้ว ผมจะแนะนำว่าให้เพื่อนๆใช้ตัว Paddle Shift ได้อย่างสะดวกสบายมากๆครับ นี่เห็นไหมตัวรถเริ่มชะลอแล้วนะครับ แล้วก็มันมีอาการเบรกอย่างเห็นได้ชัดเลยคือ แป้นเบรกของ Mercedes EQS เนี่ยเขาจะค่อยๆจมลงไปให้เรารู้สึกว่าตัวรถกำลังเบรกอยู่นะครับผม แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเพื่อนๆสามารถเสริมแรงเบรกของเขาได้นะ กลับมาต่อกับการใช้ Paddle Shift ครับ ตอนนี้มันเป็น D Auto ใช่ไหมครับ เราลองกด D ลบปึ้ง เป็น D ปกติเพื่อนๆจะรู้สึกได้เลยว่าตัวรถเนี่ยมีอาการหน่วง เมื่อกี้ชะลอแบบหน่วงเลยทั้งที่เราแตะคันเร่งเท่าเดิม คันเร่งเนี่ยจะมีอาการฝืนเท้ากว่าเดิมที่เราใช้ D บวกหรือว่า D Auto นั่นเองครับ ฝืนอย่างเห็นได้ชัดเลยนะครับ แต่ยังไม่ฝืนเท่ากันกับใช้ D ลบครับ ฝืบ D ลบนี่คือฝืนเลยตัวรถมีการชะลออย่างเห็นได้ชัดเลยครับ มันจะเป็นการเรียกคืนพลังงานที่สูงที่สุดนั่นเอง ซึ่งการคืนพลังงานที่สูงที่สุดเนี่ย ผมจะมักไว้ใช้ตอนที่เราเข้าโค้งครับ หรือเจอรถคันหน้าแล้วชะลอ รถคันหน้ากำลังชะลอเราก็จะได้ใช้นะครับ เดี๋ยวผมทำให้ดู ผมกลับไปเป็น D ปกติก่อน ผมขับมางี้ปุ๊บ แล้วผมนี่กด D ลบ เห็นป่ะ ตัวรถมันชะลอแบบ regen แบบรุนแรงมากนะครับผม ก็คือดึงแบบดึงเลย แล้วก็พร้อมกันกับ Distronic กับคันข้างหน้าอยู่ก็คือแปรผันตามคันข้างหน้าให้ตัวรถเนี่ยมีความปลอดภัยมากยิ่งขึ้น เพราะว่าอะไร ถ้าเพื่อนๆเปิดในตัวระบบช่วยขับขี่เนี่ยในหน้าจอเรือนไมล์อย่างนี้นะครับ เพื่อนจะเห็นได้เลยว่าตัวรถเขาอ่าน ทุกอย่างอยู่ตลอดเวลาทางด้านหน้านะครับ ตามรัศมีองศาทางด้านเนี่ย <coughs> ทางด้านหน้าเนี่ยเขาจะอ่านอยู่ตลอดเวลาเลยนะครับ พร้อมทั้งเขาจะ detect อยู่ตลอดเวลา ถ้าสมมติว่าเรากดอย่างนี้ปุ๊บ เห็นป่ะ มันจะขึ้นระยะให้เห็นเลยครับว่าตอนนี้เรากับคันข้างหน้าห่างกี่เมตรกี่เมตร ระบบยังคงทำงานอยู่เสมอถึงแม้ว่าเราไม่ได้เปิดโหมด Adaptive ก็ตามนะ ผมเป็น D ปกติ D บวกเหยียบไปเลย ปึ๊บ แล้วผมจะไปเบรกข้างหน้า ผมยกเบรกกดเป็น D ลบ ปึ๊บ นี่ เห็นไหม ง่ายไหม ง่ายมากๆเลยนะครับ แล้วเขาทำงานได้จริง แล้วเขาก็ regenerate แบบนี้เลย แล้วก็ตัวนี้เนี่ยจะทำงานต่อเมื่อความเร็วแบบ ถึงจุด หยุดนิ่งจนถึงไฟแดงเลยครับ นอกจากนั้นนะครับ ถ้าสมมติว่าเพื่อนๆขับมาแบบนี้ใช่ไหม แล้วก็เกิดแบบขับอยู่ในโหมด D ปกติ แล้วเราอยากจะ ขับอยู่ เอ้ย คันหน้ากำลังจะเบรก เรายกเท้าปุ๊บ เราจะรู้สึกได้เลยครับว่าตัวรถเขาช่วยเราชะลออยู่ ฮะ เนี่ยมาความเร็วตกเหลือ 70 68 67 65 เห็นปะ มันมีการเบรกเกิดขึ้นครับ มันมีการชะลอของตัวรถ ให้เราแบบนี้เนี่ย เพื่อระบบความปลอดภัยนั่นเองครับ เห็นปะเขาขึ้นในหน้าจอว่าระยะมันใกล้ไปแล้วนะครับ ขึ้น สามเหลี่ยมสีแดงว่าเตือนเรื่องความปลอดภัยก่อนการชนนั่นเองครับ ส่วนระบบที่ถ้าสมมติเราขับทับเส้นเลน ในหน้าจอครับจะขึ้นสีแดงแล้วก็จะมีการสั่นสะเทือนของพวงมาลัยเตือนให้เรานะครับ ถัดมานะครับผมก็จะเป็นตัวหน้าจอกลางครับที่มีความค่อนข้างใหญ่ แล้วก็คมชัดแบบนี้ทั้งจอกลางแล้วก็จอริมนะครับ sizing เขาการใช้งานของเขาเนี่ยอาจจะ ดูใหญ่โตแล้วก็เวลากดถ้าสมมติคนขับขี่แบบนี้เนี่ยแล้วจะเอื้อมไปกดนะครับผมถ้าอยู่ฝั่งซ้ายสุดนะก็อาจจะกดยากนิดนึงนะครับในกรณีที่เราอยากจะดูตัว EQ แต่เขาก็จะลงมาอยู่ตรงแผงตรงกลางนี้ให้เรากดก็ได้นะ บางคนอาจจะมองว่าเฮ้ยจอมันใหญ่มันกดไม่ถึงแต่ว่าเขาทำคีย์ลัดอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ ความคมชัดความอะไรก็ตามของตัวรถเนี่ยของตัวหน้าจอกลางเนี่ย clean ค่อนข้างเคลียร์ครับแล้วก็ใช้ได้จริงแล้วก็มันแบบ ถึงแม้ว่าตอนนี้เนี่ยกลางเป็นช่วงระยะเวลากลางวันก็ตาม แสงตกกระทบลงมาแต่ยังคงดูอย่างได้ชัดเจนมากอย่างนี้เลยครับทั้งกลางวันทั้งกลางคืนคือชัดเจนแล้วก็ไม่ได้แยงตาไม่ได้มี reflect แสง flare ส่องเข้าตาเราไม่มีนะครับอันนี้คือใช้งานได้จริง นอกจากนั้นนะครับผมเขาก็จะมีพวก Apple CarPlay Android Auto ที่รองรับนะแล้วก็สั่งการอะไรได้เยอะแยะเต็มไปหมดแต่ที่ผมเสียดายนิดๆหน่อยๆก็คือการใช้งานหน้าจอกลางนี่แหละครับ เพราะว่าตัวนี้เขามีตัวอินเทอร์เน็ตให้ใช่ไหมมีแอปสำหรับดูตัว อินเทอร์เน็ตให้นะครับแต่ว่าตอนนี้เนี่ยพอ รถขับขี่อยู่สามารถใช้ได้เหมือนกันเพราะว่า นี่เห็นป่ะความเร็วปัจจุบันเนื้อหาไม่พร้อมใช้งานต้องจอดรถอยู่เฉยนะ เพราะว่าตอนที่เราจอดรถอยู่เฉยเนี่ยเราก็สามารถท่องเว็บได้อะไรได้ครับ เขาฝังซิมตัว LTE ไว้นั่นเองครับผมน่าเสียดายนิดนึงคือจอผู้ขับขี่เนี่ยเขาน่าจะมีการใช้งานได้ขณะที่ตัวรถกำลังขับขี่อยู่ครับ เพราะว่าผู้โดยสารตอนหน้าเขาอาจจะไม่ได้ต้องการโฟกัสกับถนนเหมือนกับเรามากนักนะครับ เขาอยากจะ entertainment ส่วนตัวอยากจะมีความแบบใช้สื่อบันเทิงส่วนตัว หรือว่าแบบดูหนังฟังเพลงอะไรอย่างนี้ของเขาได้โดยใช้จอทางสายนี่แหละครับ แต่ถ้าว่ามันก็มีข้ออาจจะเป็นข้อเรื่องเกี่ยวกับกฎหมายครับ เกี่ยวกับ เรื่องความปลอดภัยอะไรอย่างนี้เนาะอันนี้ก็แล้วแต่มุมมองของคนเลยนะครับ นั่นแหละผมว่ามันเสียดายนิดนึงตรงนี้นะ แต่อนาคตนะครับ ผมอยากให้ทาง Mercedes-Benz เนี่ยหรือ Mercedes EQ นะครับ ทำการอัปเดตของตัวแอปครับสำหรับดูหนังฟังเพลงหรือว่าพวก Entertainment เข้ามาเพราะว่า ใจจริงผมเห็นแค่ตัวแอปฟังเพลงครับ แต่ยังไม่เห็นแอป อย่าง Netflix ครับดู YouTube อันเนี้ยผมว่ามันควรที่จะมีแล้วมันมีแล้วมันมีแบบ <tsk> มันได้ใช้จริงอะครับ ถึงแม้ว่าคุณจะห่วงเรื่องความปลอดภัย แต่ทางฝั่งนู้นก็อยากจะมีใช้เหมือนกันนะครับ ถัดมาเนี่ยรถมาใช่ไหมครับ ผมเปิดไฟเลี้ยว เห็นไหมอะไรทำงาน Blind Spot ทำงานครับ พร้อมกันกับเส้นนี่เส้นแจ้งเตือนบน Ambient Light ของเราอย่างเงี้ยครับเนี่ยแบบ Blind Spot ทำงาน แล้วก็กระพริบแบบนี้พร้อมมีการแจ้งเตือน หน้าจอเรือนไมล์ก็จะขึ้นเหมือนกันครับว่ามีตัวรถเข้ามาใกล้ให้เราระวังนะครับ อันนี้ผมชอบมากๆเลยในการแจ้งเตือนของตัวรถ เส้น Ambient Light การทำงานของเขาเนี่ยค่อนข้างชัดเจน แล้วก็ดูตัวรถ ดูดีขึ้นและดูไฮเทคมากยิ่งขึ้นเองครับ แต่ที่จริงมันก็จะมีมุมมองที่เป็น เส้นนะครับ วิ่ง guideline ตามความเร็วมี regen มีย้อนกลับอะไรพวกนี้เนี่ย ผมลองเล่นแล้วครับ ในตอนคืนมันค่อนข้างแสบตาไปสักนิดสักหน่อยครับ มันดูค่อนข้างจะ ก่อกวน <laughs> ก่อกวนในการที่เราขับขี่ครับผม ตอนขับกลางคืนตอนยกตัวอย่างที่ผมขับขึ้นเชียงใหม่ครับ ผมลองเปิดเล่นสักนิดสักหน่อยสักพักผมก็ปิดครับ ผมปิดให้มันแบบสนิทเลยหรือว่าเป็นโทนเย็นๆครับแล้วก็ dim ไฟให้ ลงไปพอสมควรนะครับ อีกจุดหนึ่งคันนี้ position การนั่งการขับขี่เพื่อนๆอาจจะมองว่าเฮ้ย รถหรูขนาดนี้ทำไมมันนั่งแล้วไม่ค่อยสบายมากสักเท่าไหร่ ผมจะบอกงี้ครับ Mercedes EQS เนี่ยมันเหมือนกับการออกแบบตัวรถให้ เป็นรถสำหรับขับขี่เลยก็ว่าได้นะครับ เพราะว่าความสะดวกสบายเขามีให้แหละ แต่ว่ามันเน้นเหมือนกับการสปอร์ตครับผมเนี่ยถ้าเพื่อนๆนั่งลงมาแบบนี้เพื่อนๆจะรู้สึกเลยว่า ตัวเบาะเนี่ยมีการโอบกระชับเราเหมือนกันกับเรานั่งอยู่ในรถแข่งครับ มีความ ตึงๆมีความ firm ซะมากกว่าที่จะนุ่มนวลเป็นหลักนะครับยิ่งหัวหมอนเนี่ยเพื่อนๆเอาหัวกระแทกไปเพื่อนจะรู้สึกได้เลยว่ามันค่อนข้างตึงอยู่พอสมควรแต่มันก็จะมีจุดที่เป็น lumbar support ปรับได้เยอะตัวเบาะปรับได้เยอะนะครับแถมว่ามีเบาะนวดมาให้อะไรอย่างนี้ก็ถัวๆกันไปนะฮะ มีอะไรอีกล่ะ เราปรับโหมดการขับขี่ให้ดูนิดนึงนะครับกด Dynamic Select ปึ้ง เอ๊ะโอเคนี่เป็นโหมดสปอร์ตแล้วนะฮะ โหมดสปอร์ตมันก็จะปรับพวกไอ้ที่เป็นช่วงล่างเอยอะไรเอยปรับตามโหมดแบบนี้ได้เลยหรือว่าเพื่อนๆจะไป Individual ก็ได้นะ เห็นปะมันปรับเครื่องปรับตัวมอเตอร์ครับปรับโช้คปรับพวงมาลัยนะครับเดี๋ยวผมขอดูนิดนึง ปรับพวงมาลัยปรับ โอ้ระบบความปลอดภัยการแจ้งเตือนซาวอะไรอย่างนี้ให้มันแบบดูปรับเปลี่ยนไปเลยเนี่ยและที่ผมบอกครับตรงนี้ที่เป็น guideline บอกครับว่าเรากำลังจะต้องเลี้ยวอะไรมีหน้าจอ Offset View แบบนี้มาให้นะครับที่จริงเขาก็จะมีการแจ้งเตือนบอกเราด้วยนะ นะฮะบอกทั้ง Head Up Display นะครับบอกทั้งตัว จอตรงนี้เห็นป่าว่าคุณเลี้ยวได้แล้วแบบนี้เลยนะครับ อันนี้คือดีมากๆมากๆจริงๆนะครับ ว่าจริงๆนะถนนบ้านเราเนี่ยเส้นแยกอะไรมันเยอะมากครับทำให้เวลาเราขับขี่ไปอาจจะงงกับการเจอเส้นทางนี้ได้มีจอตรงนี้มี ตัวแผนที่บอกอย่างนี้สบายครับสบายเลยนะฮะ โอเค เดี๋ยวจ่ายทางด่วนก่อน <laughs> อ๋อมันใช้บัตรแตบได้นี่นะ เอาไม่ได้ ตอนนี้ทางด่วน ด่านต่างๆยังไม่สามารถใช้บัตรแตบได้นะครับ
60 บาท
ครับตอนนี้มันยังจ่ายผ่านบัตรไม่ได้เนาะ ใช่ไหมครับไม่เหมือนกันในกรุงเทพเนาะ
ยังค่ะของมอเตอร์เวย์ยังเป็นใช้เงินสด
<laughs> โอเคขอบคุณมากครับ โอเคเคลียร์ครับของมอเตอร์เวย์เป็นการใช้เงินสดอยู่นะครับผมยังไม่รับบัตรเครดิต เพราะว่าถ้าใน เขาเรียกว่าอะไรนะถ้าในบนทางด่วนบ้านเราโทเวหรืออะไรอย่างเงี้ยเนี่ยยังสามารถใช้ตัว บัตร วีซ่าแตะได้นะแล้วก็ผ่านได้เลยนะครับอันนั้นผมมองว่ามันง่ายมากๆนะครับ โอเค นี่ ส่วนตอนนี้นะฮะ นี่ตอนนี้เราจะเจอถนนที่ไม่ค่อยโอเคสักเท่าไหร่นะครับแรงสั่นสะเทือนการเก็บเสียงการเก็บอะไรเป็นไงบ้างเดี๋ยวผมจะเงียบสักแป๊บหนึ่งแล้วให้เพื่อนๆฟังนะ ผมมองว่าการเก็บเสียงของเขาเนี่ยทำได้ดีเลยครับเวลาเพื่อนๆขับไปบนถนนแบบนี้ถึงแม้ว่ามันจะมีเสียงของตัวรถยนต์บ้างเล็กน้อยแต่เวลาเราขับในความเร็วประมาณหนึ่งครับ เสียงลมปะทะ ทางด้านซ้ายและด้านขวาหรือบาร์หน้าเนี่ยน้อยมากๆนะครับแล้วก็เสียงพื้นถนนการบดของถนนเป็นไงบ้างผมมองว่าเขา มันเก็บอยู่เลยนะทั้งที่ตัวรถเป็นรถ sizing แบบนี้เป็นการดีไซน์แบบเราพูดง่ายๆก็คือแบบซีดานนะครับ แต่ เสียงพื้นถนนผมแทบจะไม่ได้ยินเลยนะ เนี่ยผมเงียบให้เพื่อนดูพร้อมกับตัวรถมันเป็นแบบไฟฟ้ามันก็จะยิ่งต้องได้ยินเสียงใช่ไหมแต่นี่คือแบบ เงียบแบบเนี้ย อันนี้คือ work มากๆครับมัน สมแล้วที่แบบว่าการดีไซน์แบบนี้นะครับการออกแบบแบบนี้งานประกอบแบบนี้ อีกส่วนหนึ่งเลยที่ผมไม่พูดไม่ได้นะครับของไม่ใช่เรื่องการขับขี่แต่เป็นการออกแบบดีไซน์ของตัว กรองฝุ่น PM 2.5 ของรถคันนี้ครับเพราะว่าการกรองเขาเนี่ย work เลยคือเราเปิดการดูดอากาศจากภายนอกเข้ามาอยู่ตลอดเวลาเราไม่ได้เปิดอากาศหมุนเวียนภายในรถด้วยซ้ำนะ คือกลิ่นนะมันอาจจะมีบ้างเล็กๆน้อยๆครับแต่ว่าเวลาคุณสูดอากาศเข้าไปคุณจะรู้สึกว่า มันค่อนข้างโล่งครับเนี่ย ค่า PM คือ1เองนะครับเนี่ยเรากดตรงนี้ก็ได้ เนี่ยสภาพอากาศคือ1เท่านั้นแล้วก็สดใสแบบนี้แต่ที่จริงอ่ะเขาก็จะมีการแบบพวก อนุภาพเล็กนะครับค่าน็อกกลิ่นอะไรต่างๆเขาจะกรองแหละแต่มันอาจจะไม่ได้ 100% ถึงขนาดนั้นก็ตามนะครับผมแต่เท่าที่เราขับขี่มาตั้งแต่ตอนที่เราไปรับรถจากในเมืองจนออกมานอกเมืองแบบนี้เนี่ย มันก็ยังแบบดีมากๆครับรวมทั้งตอนที่ผมขับไปเชียงใหม่เหมือนกัน ผมก็เปิดไปเลยไม่ได้เปิดหมุนเวียนอากาศเปิดแบบดูดอากาศจากภายนอกขับแบบชิลๆดีอันนี้ขอชื่นชมเลยการออกแบบเขาทำได้ดีแล้วก็มันใช้งานได้จริงนะครับ โอเค ส่วนเรื่องการขับขี่เรื่องอื่นนะครับผมก็อย่างที่ผมบอกผมจะแนะนำไปดูคลิปที่ทดสอบจริงๆจังในสนามนะ การใช้งานบนถนนเนี่ยขับขี่ได้ง่ายอยู่แล้วครับ ตามโหมดขับขี่ที่ผมบอกไปนะครับ แล้วก็ การใช้งานการตีโค้ง คันนี้มันมีเลี้ยวล้อหลังครับ เลยทำให้เวลาเราเข้าโค้งหรือแม้กระทั่งการเวลาที่เราเลี้ยวโค้งเนี่ย หรือว่าเวลาเรากลับรถก็ตามครับ มันทำได้ง่ายขึ้นกว่าเดิม แล้วรัศมีวงเลี้ยวเนี่ยเขาแคบลงกว่าเดิมเยอะมากๆฮะแต่ถ้าเพื่อนๆยังไม่พอใจกับการเลี้ยวประมาณ4องศานะครับ เพื่อนๆก็ไปซื้อเพิ่มได้เป็น 10 องศาอะไรอย่างนี้เลยนะครับ <laughs> อีกจุดหนึ่งที่ผมอยากจะทำให้ดูแต่ว่ามันไม่มีโอกาสได้ทำครับ ก็คือการส่องสว่างของไฟหน้าตัวรถนั่นแหละครับ เวลาเราขับในตอนคืนครับ ตัวไฟหน้าเขาจะ Adaptive แล้วก็เปิดปิดตามเม็ดพิกเซลของตัวโคมไฟนั่นนะครับทำให้เวลาเราเห็นตอนคืนหรือรถมีขับสวนมาหรือเราขับตามคันข้างหน้าเนี่ยเขาจะมีการแหวกการเปิดปิดเฉพาะดวงโหทำได้แบบอิสระมากๆ แล้วตอนคืนสว่างจริงๆครับ ถ้าคุณขับไปในตอนคืนหรือว่าขับไปในที่ที่มันไม่มีรถไม่มีคนแล้วก็เห็นแค่เส้นเนี่ยเขาจะเปิดแบบฟึบ สว่างสุดๆเลยนะครับ โอเค อย่างอื่นก็น่าจะไม่มีอะไรครับผมเพราะว่าวันนี้เราจะมาบอกถึงอุปนิสัยแล้วก็การขับขี่ของรถคันนี้ที่ค่อนข้าง work ครับและใช้งานได้จริง แต่มันก็จะมีบางส่วนที่ผมมองว่าน่าจะต้องปรับนิดนึงก็คือตัวเปิดม่านซันรูฟตรงนี้แหละครับ เนี่ยถ้าเรายกมืออย่างเงี้ยแล้วเราคุยกับเพื่อนแล้วเรายกมืออย่างเงี้ยแล้วเราผลักไป ม่านมันก็จะเปิดครับ แต่เนี่ย มัน เห็นป่ะอย่างเงี้ยมันก็เปิดแล้วนะครับ หยุด หยุดเนี่ยเห็นป่ะอย่างงี้คือหยุดนะครับ แล้วก็ยกแล้วก็ผลัก นี่ ปึ๊บ นี่เห็นป่ะเวลาบางครั้งเราออกอรรถรสคุยกับเพื่อนนะครับไอตัวม่านเนี่ยมันมีสิทธิ์เปิดได้นะครับ โอเค น่าจะประมาณนี้แหละ วันนี้เรามาบอกเล่าคร่าวๆเกี่ยวกับรถคันนี้นะ แล้วก็อุปนิสัยกับรถคันนี้ ถึงแม้ว่า range ระยะทางของคันนี้เนี่ยไม่ได้มากเท่ากันกับ 450 plus ถามว่า 450 plus น่ารักไหม การขับขี่ของเขา การทำงานของเขา ผมก็ค่อนข้างชอบครับ เท่าที่คลุกคลีกับเขา แล้วก็ไปเชียงใหม่มากับ 450 plus เนี่ย ก็ค่อนข้างชอบ แต่ถ้าเพื่อนๆอยากได้ความที่เป็น performance มากยิ่งขึ้น อยากได้ความที่เป็นแบบ รถสมรรถนะสูงนะฮะ ก็คันนี้ก็น่าจะตอบโจทย์นะครับผม เพราะว่าคัน 450 plus เป็นขับมอเตอร์หลังนั่นเองครับ แต่ถามว่าการเข้าโค้งการทำงานของตัวรถของเขาเนี่ย work ทั้งคู่แน่นอนนะครับ โอเค ก่อนอื่นเลยต้องขอขอบคุณทาง Mercedes-Benz ประเทศไทยมาก ๆ เลยครับ ที่นำรถดี ๆ อย่างนี้ให้ Wongautocar มาทดสอบระยะไกล ๆ แบบนี้นะ ยังไงฝากคลิป Wongautocar กับทาง Mercedes นะครับผมมีหลากหลายคลิปมาก ๆ เดี๋ยวไว้จะทยอยทำมาให้ได้รับชมกันนะครับผมในวันนี้ Wongautocar แล้วก็ Mercedes EQS 500 4MATIC Plus ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ